NVIDIA หุ้นพุ่งเกือบ 5%เมื่อคืนนะครับ เพราะว่าออกมาประกาศเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ แล้วก็ความร่วมมือกับ 7 บริษัทยักษ์ใหญ่นะครับ ที่ครอบคลุมทุกอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็หลายบริษัทเนี่ยน่าสนใจมากขึ้นแล้วนะครับ เพราะ NVIDIA เนี่ยเป็นผู้นำโครงสร้าง AI เป็นผู้นำของความอัจฉริยะและก็ความฉลาดในเรื่องเทคโนโลยีนะครับ บริษัทแรกนะครับคือ Palantir นะครับ Palantir เนี่ยเป็นลูกค้า NVIDIA อยู่แล้วนะครับ แต่ประกาศความร่วมมือในการพัฒนานะครับแพลตฟอร์ม Ontology นะครับให้ฉลาดมากขึ้นอีกนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีลูกค้าทั่วโลกแล้วนะครับ ถ้าฉลาดมากขึ้นอีกเนี่ยน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เยอะนะครับ บริษัทที่2นะครับก็คือบริษัท Uber นะครับก็คือประกาศเรื่องการพัฒนาเรื่องของการทำ Robo Taxi นะครับมากกว่า 100,000 ยูนิตนะครับแล้วก็พัฒนาเรื่องของ ในส่วนของการขับขี่อัตโนมัติที่น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ บริษัทที่3นะครับก็คือบริษัท Nokia นะครับโดยประกาศ Partnership ไม่พอนะครับประกาศการลงทุนใน Nokia มากกว่า 1 billion ด้วยนะครับเพราะว่าอยากจะพัฒนาเครือข่ายการสื่อสารนะครับจาก 5G วันนี้นะครับให้เป็น 6G นะครับแล้ว 6G เนี่ยประสิทธิภาพมันจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับก็ต้องร่วมมือกับ NVIDIA แน่นอนนะครับบริษัทที่4นะครับก็คือบริษัท Eli Lilly นะครับก็ตั้งใจนะครับจะร่วมมือการพัฒนาซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับเพื่อพัฒนานะครับในการหายาตัวใหม่นะครับรักษาโรคหายากต่างๆในอนาคตนั่นเองนะครับบริษัท Joby นะครับก็คือบริษัทแท็กซี่ไฟฟ้าบินได้นั่นเองนะครับก็พัฒนาการขับขี่อัตโนมัตินะครับบนฟ้านะครับโดย Joby เนี่ยก็หุ้นพุ่งหลังตลาดปิดนะครับประมาณ 7-8% เลยทีเดียวนะครับอีกบริษัทหนึ่งก็คือบริษัท CrowdStrike นะครับก็คือ NVIDIA จะมองว่าเฮ้ยเขาเนี่ยพัฒนาเรื่องซอฟต์แวร์การพัฒนา AI ต่างๆใช่ไหมครับแต่การเป็นความร่วมมือกับ CrowdStrike เนี่ยจะเข้าถึงนะครับการพัฒนาเรื่องของ Cyber Security ในอนาคตด้วยนะครับเมื่อมี AI เนี่ยอนาคตอาจจะมีการโจมตีด้วย AI นะครับอาจจะมีการแฮ็กกันมากขึ้นอีกนะครับและ NVIDIA ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไป support ผู้พัฒนา AI ใน Ecosystem ของ NVIDIA ด้วยนะครับบริษัทสุดท้ายนะครับคือบริษัทที่เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับในงาน GTC ครั้งนี้นะครับก็คือบริษัท Oracle นะครับก็คือประกาศความร่วมมือพร้อมๆไปกับ Department of US Energy นะครับก็คือกระทรวงพลังงานนะครับเพื่อพัฒนาเรื่องของการดูแลเรื่องของพลังงานเรื่องของศูนย์ข้อมูลนะครับการขยายเรื่องของศูนย์ข้อมูลไปทั้งประเทศนั่นเองนะครับ NVIDIA เนี่ยเป็นบริษัทที่มีมูลค่า Market Cap สูงสุดในโลกนะครับการที่หุ้นขึ้น 5% เนี่ยแปลว่าต้องมีการขายหุ้นตัวอื่นนะครับมาซื้อแน่นอนเลยนะครับข่าวดีขนาดนี้นะครับมันก็เลยทำให้เมื่อคืนเนี่ยหุ้นกลางหุ้นเล็กโดนอีกแล้วนะครับมีการทำขายทำกำไรไปอีกแล้วนะครับ NVIDIA เป็นบริษัท 4 trillion ก็จริงนะครับแต่มีรายได้ต่อไตรมาสเนี่ยประมาณ 50 billion นะครับแล้วก็มี backlog นะครับในชิปเวอร์ชั่นต่อไปก็คือ Rubin เนี่ยอีกประมาณ 500 billion นะครับศึกษาก่อนลงทุนเสมอนะครับขอบคุณมากครับ